การทานโกโก้แบบดั้งเดิมจริงๆ
เออผม
เป็นอาหารพระเจ้าส่งมาแล้วดีที่สุด
ใช่ อาหารของทวยเทพ โอเค
เอ๊ะรสชาติมันต่างเนี่ยมันต่างยังไงบ้าง
อ่า
โอเคครับ โดยปกติแล้วที่เราทานกันทั่วๆไปครับ มันจะเป็นโกโก้ที่สกัดน้ำมันออกนะครับเราเขาก็จะเหลือของกากโกโก้ซึ่งเราเรียกว่าผงนั่นแหละครับเขาก็นำกากโกโก้ตัวนั้นนะครับมาผสมกับด่างหรือว่าทำให้มันเจือจางหรือว่าทานง่ายขึ้นแล้วก็ปรุงแต่งเข้าไป
อืม อืม
อาจจะใส่นมใส่ครีมเทียมใส่สารละลายน้ำเข้าไป
อ่า
อ่าอ่าอ่า
ค่ะ
ทำให้ร่างกายเราค่อนข้างที่จะแฟต แต่ก็ปกติแล้วส่วนใหญ่เนี่ยถูกใช้ในอุตสาหกรรมเบเกอรี่ ต่อมาก็พัฒนามาเรื่องเครื่องชง
เครื่องดื่มชง
อ่า
ดื่มเครื่องดื่มชง
อ่าครับ
ค่ะ
นะครับแต่ของที่ทำมาจากงานคราฟต์หรือว่า
โกโก้นางงัวที่นี่อืม
โกโก้นางง่วนะครับ เราไม่ได้แยกไขมันดีออกเลย
มันคือการทานโกโก้แบบดั้งเดิมจริงๆ
ใช่ใช่
อ่าอ่า
สมัยอันนี้มันกี่ปีแล้วนะคุณต้น
จริงๆในสมัยดั้งเดิมเนี่ยเขาก็ 5,000 กว่าปี
โอ้
โอ
5,000
เราทานโกโก้มา5,000
้
ปีแล้วเหรอครับ
อ๋อ
ค่ะ
มันมีมาตั้งแต่สมัยยุคมายันแล้วครับแต่ว่าในสมัยนั้นเนี่ยเขาอะไม่ได้เรียกโกโก้ว่าโกโก้เหมือนสมัยนี้นะครับ
โอ้โห ค่ะ
เขาเรียกว่าอะไรครับ
ในสมัยนั้นเนี่ยคือมันเป็นผลของต้นคาเคาอะ
โอ
คาเคา
คาเคาคือสิ่งมีชีวิตหรือสิ่งที่ดีที่สุด
้ อ่าอ่า
คาเคาเนี่ยเป็นภาษาของกรีกนะครับหรือว่าเทพเจ้าคาเคาคือเขาบูชายัญแบบบูชาเลยว่าเนี่ยคือดีที่สุดสำหรับเขาแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ
บูชา
เป็นอาหารที่แบบเหมือนพระเจ้าส่งมาแล้วดีที่สุด
ผม ใช่
ว้า
ใช่ครับคือ
โอ
วตื่นเต้นตื่นเต้นตื่น้เต้น
ชื่อของเขาคือ Theobroma cacao มันแปลว่า
ที
Theobroma
ทีโอโบมาคาเคานะครับ
cacao อา
อ่า
มันแปลว่าอาหารของทวยเทพ
โอ้
อาหารของทวยเทพโอ้โห
หรือเป็นยารักษาโรคในสมัยนั้น
โอ้ ค่ะค่ะ
เป็นยารักษาโรคด้วยเหรอครับ
ใช่ครับ